สบายดีทุกคนเนาะ พบกับช่องอ้ายพุด-Channel เนาะทุกคน มื้อนี้เฮาจะตำหมากม่วงกินเนาะทุกคน เฮาจะตำหมากม่วงซุ่มเด้ อากาศมันร้อนนั่นนี่เนาะ ไปไสมาไสเฮาก็ต้องใส่แมสตลอดเด้ ใส่ผ้าอัดปากตลอด บ่เว้นแต่มาสวนเนาะ สิออกจากเฮือนก็ต้องใส่ผ้าปิดปากนะทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่ในสวนของอ้ายพุดเนาะ เฮาจะตำหมากม่วงในคลิปนี้ แต่เฮามาเก็บบักเผ็ดกันเนาะทุกคน เฮามาเก็บบักเผ็ดอยู่สวนเนาะทุกคน หมากม่วงเฮาเอาในต้นทางล่างนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ ต้นน่ะ ปลูกเองกับมือเด้ ประมาณปีที่ 3 เนาะ ก็ได้กินหมากแล้ว ปลูกแกน ปลูกใน เอาในมาปลูกเนาะ ประมาณ 3 ปี ปีที่ 3 ก็ได้กินหมากแล้วเนาะทุกคน นี่ พวกนี้แหละ มีสามหน่วยเบิดกก เฮาเอาแกนปลูกเนาะ มันยังบ่ทันได้เป็นหลาย คือว่ากกใหญ่เนาะ นี่ยังเหลือหมากหนึ่ง เฮาปิดไปแล้วสองหมากเนาะ เก็บเอาเลยเนาะทุกคน เอาแต่หมากมันสุก โอ้ หยาบอยู่เด้อ หมากเผ็ดออร์แกนิก หมากเผ็ดปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเองนี่เนาะทุกคน นี่ หมากแดงๆ เดี๋ยวเฮาเก็บเอาแต่หมากมันสุกๆ เนาะ เก็บหลายๆ โลด เพราะว่าเฮาปลูกไว้กิน บ่ต้องย้านเนาะ หมากเผ็ดปลอดสารพิษ นี่ มันจะหมากแดงๆ แบบนี้เลย หมากยาวๆ ทุกคน ป๊าด สุกเป็นพวดอยู่เบิ่งนี่ ป๊าด คักขนาด ผู้เบิ่งแน่ สุกเป็นพวดเป็นพวดอยู่ ตัว คักอีหลี เฮาก็เก็บได้หลายเติบเลยเนาะทุกคนนี่ นี่ ป๊าด เดี๋ยวเฮาเมือเฮือนพุ้นได้บัดนี้ เก็บได้หลายเติบละ เดี๋ยวเฮามาซิมเบิ่งว่ามันจะเผ็ดบ่ หมากเผ็ดในสวนอ้ายพุดปลูกเอง เฮามาซิม ลองซิมเบิ่งว่ามันจะเผ็ดบ่เนาะทุกคน มันก็เผ็ดอยู่เด้ มันก็เผ็ดอยู่เด้ทุกคน เดี๋ยวเฮามาผ่าหมากม่วงกันเนาะทุกคน นี่คือหมากม่วงที่อ้ายพุดปิดมาแต่สวนเนาะ สองหมาก หมากม่วงปลูกเองกับมือเลย เดี๋ยวเฮามาผ่าเนาะ หน้าสวนก็สิประมาณนี้เลยเนาะทุกคน <laughs> มีแต่ตุ่มแต่ตอ เดี๋ยวเฮามาผ่านเปลือกหมากม่วงก่อนเนาะทุกคน กรอบๆ เราก็ผ่านเปลือกแล้วเหี่ยมหอยสองหมากเนาะเดี๋ยวเรามาพักกันเนาะทุกคน โอ้ไก่มึงผมมาไล่เซิงกันยังอยู่แถวนี้ นั่นแหละ ผมยาวเนาะผมยาวยังบ่ทันได้ไปตัดเราก็เลยมัดไว้ บ่รู้สิเฮ็ดทรงหยังเนาะ เลยมัดไว้ซะ อ้ายพุดก็พับมะม่วงบ่ได้เป็นนะ กรอบแห้งมะม่วง เฮาก็พักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน นี่เต็มถาดเลยม่วงสองหมากได้เต็มถาด นี่เดี๋ยวเฮาไปตำกันเนาะทุกคน เต็มถาดเลยมะม่วงสองหมาก ตอนนี้ก็อยู่เฮือนครัวของอ้ายพุดเองเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮามาตำ มะม่วงกันเนาะทุกคน กระเทียม ใส่กระเทียมไปเลย เดี๋ยวใส่หมกเพชรเนาะหมกเพชรที่เฮาเก็บมาแต่สวนเนาะ เดี๋ยวเฮามาใส่กันเลย นี่หมากยาวยาว นับเด้อว่าเฮาใส่จักหมาก 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48
49 50โอ้50หมากเนาะทุกคน ป๊าด เดี๋ยวเราตำเบิ่งก่อนเนาะ อย่ามันเข้าตาแห้ง
ใส่ก่อนใส่ก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47.
48 49 50โอ้ใส่อีก50หน่วยพอดีเป็น100หน่วยเนาะทุกคน ปอด100หน่วยเพชร100มากทุกคน ปอด กูสิโหแต่ว่า ปอดโธ่ ทุกคนปอดหมกพริกเพียงมันแดงหมกเพชรเพียงมันแดงกระโดดเนี่ย อ๋อโธ่ กระเพาะถามหาแหละ ม่วงเฮาใส่ลงไปเลย โคกน้อยโพดเต็มโคก ตักใส่ถาดเนาะ นี่ก็แล้วเป็นเทียมห้อยเนาะทุกคน เมื่อเอิญว่าหมูปริมาณเนาะหมูข้าวเวียดเดี๋ยวเรากินผู้เดียวก็ได้เนาะ น้ำเย็นๆก่อน เนาะ เดี๋ยวเรา กินแบบใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ นี่มีตอนข้าวคั่วนำเห็นบ่ เห็นบ่มีข้าวคั่วนำ อ๋อ บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บขนาด แซ่บท้องแน่นอนมื้อแลงเนี่ย <laughs> เหือออก เหือออก กินน้ำเข้าไปคือเผ็ดเถอะวะ อ๋อ มีตอนหมกเผ็ดพะนะ ทั้งแสบทั้งเผ็ด หมูฮักกลับมา เต็มถาดเต็มถาดเต็มคำ กินแบบตอนหมกเพชรยั่วๆ เผ็ดเผ็ด เอาข้าวมากินน้ำทุกคนเผ็ดเกิน เดี๋ยวห่อนท้อง เอาข้าวมาปั่นน้ำ เนี่ย ตอนมะเขือยั่วๆ กินน้ำเข้าไปแห้งเผ็ด ปากจะเปลี่ยนสีแล้ว ก็เมื่อไปแล้วก็คือเครื่องนึง นี่เลยตอนมะเขือเลย โอ้ เลยตอนมะเขือ หอนหูว่าว่า อ๋อโธ่ ຕ້ອງໄດ້ປັ້ນເຂົ້າໄປນຳ. ເຫື່ອນີ້ຄືຫຼາຍ. ເອີຍ. ເອີຍ ໂອ້ຍ ເຜັດ. ເຫື່ອຫຼາຍ. ແຕ່ວ່ານີ້ຄືບໍ່ໄຫວແລ້ວ. ເບິ່ງເຫື່ອ ເບິ່ງປາກ ເປຍເສຍ ເບິ່ງເຫື່ອຫຼາຍອະ. ແຕ່ວ່ານີ້ຄືບໍ່ໄຫວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຂົາຄືປັ້ນເຂົ້າອະ. ກໍຈົບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ໃຜມັກຄລິບນີ້ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ຄົນລະໜຶ່ງໄລ ຄົນລະໜຶ່ງແຊໃຫ້ພຸດແດ່ເດີ. ຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນ.